วิธีการพ่นสีครับ ต้องไล่จากขอบก่อน เพราะเวลาเราพ่นตรงกลางแล้วพ่นขอบมันยาก แล้วก็มันจะทำให้สีตรงกลางมันจะหนาขึ้นครับ นี่ครับออกมาแล้วครับสีวอลนัทครับ ราวบันไดครับ เราก็มาไล่กลางไล่ตรงกลาง สีมันก็จะเทียบเท่ากันไปหมดเลยนะครับสวยงามครับ ครับ สวยงามครับ สีวอลนัทครับ เราจะไล่พ่นตั้งแต่ด้านล่างก่อนครับนี่คือมีรูเป็นรูสกรูครับ บนด้านล่างแล้วก็ไล่ไปข้างบนครับ ต่อไปครับเราจะมาไล่ด้านสันนะครับ มือตรงนิ่งครับมือนิ่งมือนิ่ง แขนต้องแข็งแรงมากนะครับ เราจะไล่ด้านสันเหมือนเดิมครับไล่ด้านสันก่อน สันของไม้ เพราะด้านสันมันจะมีเป็นขอบขาวๆเราต้องไล่ให้มันเป็นสีให้มัน ไกลเกลี่ยกันก่อนครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาไล่ด้านบนครับ ด้านบนด้านบนด้านบน สีมันก็จะออกมาเท่าๆกัน สวยงามครับ สีเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย สวยงาม ไปครับพ่นด้านสันต่อครับ พ่นด้านสันครับมันจะมีขอบขาวๆครับ มันจะเป็นขอบขาวๆเห็นไหมด้านสันน่ะ เวลาพ่นเราต้องพ่นสันไปก่อนแล้วก็มาค่อยพ่นตรงกลาง นะครับ เทคนิคครับเทคนิคง่ายๆครับ ไล่สันครับไล่สัน ครับ มาพ่นตรงกลางครับเนี่ยสีมันก็จะสม่ำเสมอกันไป เกลี่ยกันไปครับ พ่นไปแล้วพ่นกลับรอบนึงครับสี ได้ครับได้แล้ว โอเคแจ๋วเลยครับ แจ๋วเลยครับ เราก็ได้พ่นด้านสันกันหมดแล้วครับ ต่อไปครับด้านบนครับด้านบนจะเป็นด้านสวยที่สุดนะครับ นี่เลย นะครับ แล้วก็พ่นจากด้านขอบเหมือนเดิมครับขอบด้านขอบด้านขอบ ขอบซ้ายขอบขวาแล้วก็พ่นขอบมากัน ตรงกลางเราจะไปไกลเกลี่ยที่ว่าสีมันจะได้สม่ำเสมอกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับสีออกมาเท่ากันเลยครับ สีออกมาเท่ากันเลยครับ สวยงามครับสวยงาม นะ นี่ สวยงามครับ สวยงามครับ ต่อไปก็ เป็นขั้นตอน ปล่อยให้สีแห้งแล้วก็ลงเคลือบยูเรเทนเลยนะครับ